เดินเครื่องจีบนิกกี้เหมาเครื่องประดับเกือบครึ่งแสนให้ก้อย หนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรเดินหน้าจีบนักแสดงสาวก้อยอรัชพรหนักมาก ล่าสุดอีกไม่กี่วันจะก้าวเข้าสู่วันแห่งความรัก ที่ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี หนุ่มนิกกี้ขอเร่งทำคะแนนซะหน่อย โดยเจ้าตัวคิดอยู่นานว่าจะไปซื้อของขวัญต้อนรับวันวาเลนไทน์ให้กับคนพิเศษอย่างก้อยอรัชพรอะไรดี จนในที่สุดตัดสินใจซื้อเครื่องประดับ พอมาถึงร้านเครื่องประดับ ซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็เลือกอยู่นาน จนในที่สุดได้ต่างหูและจี้เซ็ต Infinity Love ที่มีความหมายว่า รักนิรันดร์และรักไม่มีที่สิ้นสุด แถมเลข 8 ยังเป็นเลขมงคลที่แสดงถึงความมั่นคงและร่ำรวยอีกด้วย เท่านั้นไม่พอหนุ่มนิกกี้จัดหนัก ซื้อดอกไม้ให้คนพิเศษก้อย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ดอกไม้สด แต่เป็นดอกไม้สีทองที่เลี่ยมด้วยทองอีกด้วย รวมมูลค่าของขวัญทั้งหมดก่อนวันวาเลนไทน์เบาๆ 32,590 บาท จากนั้นหนุ่มนิกกี้แอบไปทำเซอร์ไพรส์สาวก้อยที่ร้านทำเล็บ เล่นเอาก้อยถึงกับแซวว่าให้แหวนเหรอ จากนั้นหนุ่มนิกกี้มอบของขวัญก่อนวันวาเลนไทน์เป็นต่างหูจี้และดอกไม้ แถมยังแอบกระซิบข้างหูอีกว่า ชอบไหมครับ ชอบผมไหมครับ ทำเอาก้อยเขินหนักมากเลยทีเดียวค่ะ